สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้าที่มาใหม่นะครับ เป็นแคตตาล็อกเช้านี้ ก็เป็นแคตตาล็อกของ Pioneer นะครับปี 2015 วันนี้ก็ส่งให้กับพนักงานทุกท่านนะครับ ที่ทุกสาขาที่มีได้สาขาละ1ชุดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเก็บ นะครับ แล้วก็บรรยายให้ลูกค้าดูได้แต่ห้ามแจกนะครับ สำหรับในตัวแคตตาล็อกใหม่ของ Pioneer เนี่ยปีนี้ก็เป็นรหัสที่ เริ่มต้นตั้งแต่ในใบปลิวเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ตัวเล็กนะครับ ชื่อว่า 1750 นะครับ 2750 3750 4750 นะครับ ข้าม 5750 ไปเป็น 6750 BT นะครับ แล้วก็ข้ามไปถึงเป็น 7750 นะครับ แล้วก็เป็น 7 8750 นะครับ นั่นคือหมวดของMP3 นะครับสำหรับในหมวดของตัวที่เป็น DVD เนี่ยปีนี้ก็หยุดการผลิตไปแล้วนะครับยังคงแต่ก็ยังขายโมเดลเก่าอยู่ สำหรับตัว แนะนำพนักงานเกี่ยวกับเรื่องของตัว 2 ดินนะครับ 2 ดินตอนนี้เนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่ตัวเล็กชื่อเรียกว่าตัว 175 DVD นะครับแล้วก็ 275 Bluetooth นะครับเป็นรุ่นเล็กสุด แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยก็จะมีศูนย์ต่อท้าย เรียกว่า 1750 DVD แล้วก็ 2750 นะครับใหญ่กว่านี้ก็คือเป็นรุ่น 7 นิ้วเรียกว่า X 4750 นะครับกับ 5750 นะครับนี่คือใหญ่ขึ้น และหลังจากรุ่นนี้ใหญ่ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ Sony ของ Pioneer เนี่ยนะครับก็จะเป็นรุ่นที่ เข้ากับตัว Toyota ได้พอดีนะครับเป็นรุ่นหน้าใหญ่ปีนี้จะมีรุ่นพิเศษขึ้นมา เรียกว่าน่าจะใหญ่ๆนะฮะใหญ่เหมือนเราปีกข้าง Toyota เนี่ยใส่เข้าไปนะครับเหมือนกับ Kenwood อยู่รุ่นหนึ่งนะฮะตัวนี้ชื่อ X L นะครับจะเป็น XL นะครับ นะฮะ เป็น XL 4750 แล้วกับตัว XL 5750 จำชื่อไว้นะครับสำหรับรุ่นนี้จะมีนำหน้าตัวเลขว่า XL นะครับแล้วก็จะมีตัว ถ้าเป็นรุ่น 1 ดิน Pop Up นะครับก็จะเป็นรุ่นตัว X 6750 กับ 7750 นะครับที่เป็นรุ่นบลูทูธ นะครับใหญ่กว่านี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นรุ่น 2 ดินที่ใหญ่สุดตอนนี้ก็คือจะเป็นรุ่นที่ชื่อว่าตัว X 8650 BT นะครับเมื่อพนักงานได้แล้วทราบแล้วก็อยากให้อ่านรายละเอียดนะครับศึกษารายละเอียดต่างๆให้ด้วยนะครับ โอเคครับแล้วก็สำหรับในรายละเอียดตัวนี้เนี่ยก็จะแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของราคา นะครับราคาส่ง ราคาขายหน้าร้านนะครับราคาขายปลีก นะครับส่วนเรื่องของราคาส่งปีนี้เนี่ย ก็ พยายามโทรเช็คนะครับ เพราะเราจะไม่ขายของชนกันในเน็ต นะครับ แต่เราจะเน้นเรื่องของคุณค่าคุณภาพแล้วก็บริการหลังการขาย นะครับ สำหรับในช่วงปีนี้เนี่ยของ Pioneer ก็จะมีตัวลำโพงแค่ 4 รุ่นนะครับ ก็คือจะเป็น 6 นิ้วแกนร่วมนะครับ ชื่อว่า 164R นะครับ แล้วก็ 6 นิ้วแยกชิ้นเรียกว่าตัว A160SC แล้วก็ จะมีแกนร่วมที่เป็น 3 ทางนะครับ รุ่น R175 นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว ปีนี้ตัว6คูณ9จะชื่อ 6950S นะครับ โอเคครับ แจ้งให้ทราบครับ